นไว้นะ คล้องแขนไว้แล้วก็ดึง ดึงให้เขายืดนะครับ นี่ครับดึงให้เขายืด ยืดเพื่อจะให้ลมมัน วิ่งนะครับให้ลมที่แขนเราวิ่ง ผมรู้สึกว่าลมมันติดติดขัดขัดนะครับ ก็เลยใช้วิธีดึงครับ ดึงแขนเพื่อที่จะให้เส้นมันยืด นะครับเพราะว่าร่างกายของเราพิการ เส้นมันจะงองอนะครับ มันงอแบบนี้นะครับ คือถ้าปล่อยก็คือมันงอ งอแล้วก็ชักกระตุกนะครับ แขนข้างนี้คือชักกระตุก ชักกระตุกนะครับผม แล้วก็เขาจะ ช่วยเหลือของคุณชาลีนะครับ เขาจะช่วยเหลือเขาเองไม่ได้นะครับ อันนี้คือชักกระตุกตลอดเวลา ตอนนี้ก็กินยาแล้วกินยา กินยาเขาเรียกว่ากินยา ชักเกร็งนะครับได้ยาชักเกร็งมากิน